เราจะไม่พูดถึงเครื่องบินที่เกิดมาเพื่อประหยัดงบประมาณ วันนี้เราพูดถึงสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ นี่คือการปะทะของสองแนวคิด สองปรัชญาทางการทหาร สองอารยธรรมอุตสาหกรรมการบิน ฝั่งหนึ่งคือรัสเซีย ประเทศที่เชื่อในพละกำลังดิบ แรงขับมหาศาล การพลิกตัวที่เกินขีดจำกัดมนุษย์ อีกฝั่งคือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เชื่อในข้อมูล เครือข่าย และการมองเห็นศัตรูก่อนจะถูกมองเห็น Su สามสิบห้า ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสวยงาม มันถูกสร้างมาเพื่อข่มขวัญ ลำตัวใหญ่ เครื่องยนต์คู่ แรงขับมหาศาล และหัวใจสำคัญคือ thrust vectoring ความสามารถบังคับทิศทางแรงขับ ที่ทำให้มันหมุน พลิก หยุด และพุ่งใหม่ได้ในมุมที่เครื่องบินส่วนใหญ่ทำไม่ได้ มันคือวิวัฒนาการขั้นสุดของตระกูลแฟลงเกอร์ เครื่องบินที่รัสเซียภาคภูมิใจ แต่ในอีกฟากหนึ่ง F สิบ ห้า E X คือการคืนชีพของตำนานเหยี่ยว โครงสร้างที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายสงคราม ถูกอัปเกรดใหม่หมด ระบบใหม่ เรดาร์ใหม่ อาวุธใหม่ สมองใหม่ ถ้า Su สามสิบห้า คือพละกำลังดิบ F สิบ ห้า E X คือพลังที่ถูกคำนวณ ลองจินตนาการสนามรบเหนือทะเลเปิด ทั้งสองลำบินเข้าหากันที่ความเร็วเหนือเสียง คำถามแรกไม่ใช่ใครคล่องกว่า คำถามแรกคือ ใครเห็นใครก่อน Su สามสิบห้า มีเรดาร์กำลังสูง ตรวจจับระยะไกล มันสามารถแบกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลได้หลายลูก แต่มันทำงานแบบกึ่งโดดเดี่ยว เน้นพลังของตัวเอง F สิบ ห้า E X กลับต่างออกไป มันไม่บินลำเดียว มันบินเป็นส่วนหนึ่งของระบบ มันรับข้อมูลจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า จากดาวเทียม จากเครื่องบินล่องหน จากโดรน มันคือเหยี่ยวที่มีดวงตาหลายคู่ ในยุคสงครามข้อมูล คำถามคือ การหมุนตัวได้เหนือมนุษย์สำคัญกว่า หรือการรู้ตำแหน่งศัตรูก่อนหลายสิบกิโลเมตรสำคัญกว่า ถ้าการรบเริ่มที่ระยะไกล F สิบ ห้า E X อาจเป็นฝ่ายยิงก่อน แต่ถ้าระยะหดสั้นลง เข้าสู่การต่อสู้ประชิด Su สามสิบห้า จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดกลางอากาศ มันสามารถดึงมุมปะทะสูงมาก หักเลี้ยวในมุมที่ดูเหมือนขัดกับฟิสิกส์ พลิกตัวเพื่อหันจมูกเข้าหาศัตรูได้เร็วอย่างน่ากลัว นี่คือความแตกต่างเชิงปรัชญา รัสเซียเชื่อในเครื่องบินต้องสู้เองได้ อเมริกาเชื่อในเครื่องบินคือส่วนหนึ่งของระบบใหญ่ Su สามสิบห้า หนัก ใหญ่ และแบกอาวุธได้มหาศาล F สิบห้า E X ก็หนัก ใหญ่ และแบกอาวุธได้มากยิ่งกว่า ทั้งสองไม่ใช่เครื่องบินล่องหน พวกมันคือ สี่จุดห้า Generation แต่ถูกผลักดันจนเข้าใกล้ขีดสุดของยุคก่อน stealth เต็มรูปแบบ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของเทคโนโลยีรุ่นใหม่สุด แต่นี่คือการพิสูจน์ว่า ยุคที่ สี่จุดห้า ยังทรงพลังแค่ไหน ในโลกที่ยุคที่ ห้า ครองข่าว คำถามสำคัญคือ ถ้าให้คุณเลือกบินลำหนึ่ง คุณจะเลือกพลังดิบที่หมุนตัวเหนือขีดจำกัดมนุษย์ หรือจะเลือกเครื่องที่เชื่อมต่อทั้งสนามรบเป็นสมองเดียวกัน และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในชุดต่อไป เราจะเจาะลึกเรดาร์ ขีปนาวุธ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และสถานการณ์จำลองจริง ศึกนี้ไม่ได้ตัดสินกันที่สเปกกระดาษ แต่มันวัดกันที่ ใครอยู่รอดในนาทีแรกของการปะทะเหนือเสียง พร้อมหรือยัง ศึกเหยี่ยวเหล็กกำลังเริ่มต้นแล้ว
ถ้าชุดแรกคือการเปิดตัวสัตว์นักล่า ชุดนี้คือช่วงที่พวกมันเริ่มล่า สนามรบอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่น ฟุต อากาศบาง ความเร็วเหนือเสียง ระยะห่างมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นี่ไม่ใช่ระยะที่นักบินมองเห็นกัน นี่คือระยะของเรดาร์ ระยะของข้อมูล ระยะของการตัดสินใจที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า Su สามสิบห้า เปิดเรดาร์กำลังสูง มันมีจมูกที่ทรงพลัง สามารถตรวจจับเป้าหมายขนาดเครื่องบินขับไล่ได้ในระยะไกลมาก มันไม่ได้ซ่อนตัว มันคือผู้ล่าแบบคำราม แต่ในอีกด้านหนึ่ง F สิบห้า E X ไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์เต็มกำลังเสมอไป มันรับข้อมูลจากภายนอก เครื่องเตือนภัยล่วงหน้า ดาวเทียม ระบบเครือข่ายแบบลิงก์ มันอาจรู้ตำแหน่ง Su สามสิบห้า ก่อนที่ Su สามสิบห้า จะรู้ตัวด้วยซ้ำ และในสงครามยุคใหม่ ใครยิงก่อนมักเป็นฝ่ายกำหนดเกม ลองนึกภาพ F สิบห้า E X ยิงขีปนาวุธระยะไกลก่อน ก่อนที่อีกฝ่ายจะเข้าระยะตอบโต้ Su สามสิบห้า ตรวจจับสัญญาณเตือน ระบบเตือนภัยดังขึ้นในห้องนักบิน นักบินต้องตัดสินใจภายในไม่กี่วินาที หลบ หรือยิงสวน นี่คือจุดที่ความต่างเชิงปรัชญาเริ่มชัด F สิบห้า E X อาจยิงจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้ มันเชื่อในพลังของ B V R Beyond Visual Range แต่ถ้า Su สามสิบห้า หลบได้ ถ้าขีปนาวุธพลาด ถ้าระยะหดลงต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตร เกมจะเปลี่ยนทันที เพราะ Su สามสิบห้า ถูกออกแบบมาให้รอดจากสถานการณ์แบบนั้น มันมีพลังเครื่องยนต์มหาศาล มีการควบคุมแรงครับ สามารถดึงเครื่องขึ้นในมุมที่ดูเหมือนหยุดกลางอากาศ ในระยะประชิด มันสามารถพลิกตัวให้จมูกชี้เข้าหาศัตรูได้เร็วกว่าที่หลายคนคาดคิด และในระยะนั้น ขีปนาวุธอินฟราเรดพร้อมทำงาน แต่ต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง F สิบห้า E X ไม่ใช่เครื่องบินยุค แปดสิบ ที่ถูกทิ้งไว้ มันคือการอัปเกรดใหม่หมด ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย เรดาร์ A E S A ระบบรบกวนสัญญาณ และความสามารถบรรทุกอาวุธจำนวนมาก มันสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้มากกว่าคู่แข่งหลายลำ และมันสามารถทำหน้าที่เป็นรถบรรทุกอาวุธลอยฟ้า ยิงสนับสนุนให้เครื่องล่องหนในแนวหน้า คำถามคือ สงครามจริงจะเป็นแบบไหน ถ้าเป็นสงครามโดดเดี่ยวแบบหนึ่งต่อหนึ่งทักษะนักบินและความคล่องตัวจะมีบทบาทสูงมาก ถ้าเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เครือข่ายข้อมูลจะกลายเป็นตัวแปรชี้ขาด Su สามสิบห้า อาจเป็นนักสู้เดี่ยวที่ดุดัน แต่ F สิบห้า E X คือส่วนหนึ่งของฝูงที่คิดเป็นระบบ เสียงเตือนภัย สัญญาณรบกวน คลื่นเรดาร์สะท้อน เป้าหมายลวง นี่ไม่ใช่การดวลแบบภาพยนตร์ นี่คือสงครามที่ตัดสินกันในระดับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ บางครั้งนักบินอาจไม่เคยเห็นศัตรูเลยด้วยซ้ำ เขาแค่เห็นจุดบนจอ กดปุ่ม แล้วรอผลลัพธ์ที่ปลายอีกฝั่งของท้องฟ้า นี่คือความน่ากลัวของสงครามยุคใหม่ มันเงียบ รวดเร็ว และจบก่อนที่หัวใจจะเต้นครบ สิบ ครั้ง แต่ถ้าทุกอย่างล้มเหลว ถ้าขีปนาวุธหมด ถ้าระยะประชิดเกิดขึ้นจริง ท้องฟ้าจะกลายเป็นสนามประลองของฟิสิกส์ และตอนนั้นเอง ความแตกต่างระหว่างแรงขับดิบ กับระบบเครือข่ายจะถูกทดสอบในเสี้ยววินาที ในชุดต่อไป เราจะลงลึกถึงหัวใจที่แท้จริงของทั้งสองลำ เครื่องยนต์ ระบบควบคุม ความทนทาน และสิ่งที่นักบินรู้สึกเมื่อดันคันเร่งจนสุด ศึกนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเข้าสู่โซนอันตรายเท่านั้น
คราวนี้เราจะไม่พูดถึงแค่การยิงไกลหรือการหลบหลีก เราจะเข้าไปถึงหัวใจกลไก เข้าไปถึงสิ่งที่ทำให้สองลำนี้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องฟ้า เมื่อคุณดันคันเร่งของ Su สามสิบห้า จนสุดระยะ เครื่องยนต์คู่คำรามราวกับพายุไซบีเรีย แรงขับมหาศาลผลักลำตัวหนักหลายสิบตัน ให้ทะยานขึ้นเกือบตั้งฉาก นี่คือพลังดิบ พลังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอาชนะกฎฟิสิกส์ในเสี้ยววินาที หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ A L สี่สิบเอ็ด F หนึ่ง S พร้อมระบบ Thrust Vectoring หัวฉีดท้ายเครื่องสามารถบังคับทิศทางแรงขับได้ นั่นหมายความว่า แม้ความเร็วจะลดลง แม้การไหลของอากาศผ่านปีกจะเริ่มเสียสมดุล มันยังควบคุมทิศทางได้ มันสามารถหันจมูกเข้าหาศัตรู แม้กำลังสูญเสียพลังงาน ใน dogfight ระยะประชิด นี่คือสิ่งที่ทำให้คู่ต่อสู้ต้องหวาดระแวง แต่ในอีกฟากหนึ่ง F สิบห้า E X ไม่ได้ใช้ Thrust Vectoring มันเลือกอีกแนวทางหนึ่ง มันใช้พลังเครื่องยนต์ที่เสถียรและแรงขับสูงมาก คู่กับระบบควบคุมดิจิทัลรุ่นใหม่ และโครงสร้างที่ผ่านการพิสูจน์มานานหลายทศวรรษ F สิบห้า E X ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อโชว์ท่าคอบรา มันถูกออกแบบมาเพื่อรักษาพลังงาน พลังงานในที่นี้หมายถึง ความเร็ว ความสูง และความได้เปรียบเชิงตำแหน่ง นักบิน F สิบห้า รุ่นเก่าเคยพูดว่า ถ้าคุณรักษาพลังงานได้ คุณจะควบคุมเกมได้ F สิบห้า E X ยังคงยึดหลักนั้น มันอาจไม่หมุนพลิกสุดขั้ว แต่มันสามารถปีนระดับได้รวดเร็ว รักษาความเร็วเหนือเสียงได้นาน และกลับเข้าสู่ตำแหน่งได้เปรียบได้รวดเร็วมาก ทีนี้มาดูโครงสร้างลำตัว Su สามสิบห้า ใช้การออกแบบที่ผสานปีกกับลำตัวอย่างกลมกลืน สร้างแรงยกสูงมาก โดยเฉพาะในมุมปะทะสูง มันถูกสร้างมาเพื่อทนแรง G สูง และยังควบคุมได้ในจังหวะที่เครื่องบินทั่วไปจะเริ่มเสียสมดุล F สิบห้า E X ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงและผ่านการรบจริงมานับไม่ถ้วน มันสามารถบรรทุกอาวุธหนักมาก มากจนบางคนเรียกมันว่า รถบรรทุกขีปนาวุธ ความแข็งแรงของมันคือความเชื่อมั่น นักบิน F สิบห้า รุ่นเก่ารู้ว่า เครื่องลำนี้จะไม่ทรยศเขาเมื่อเข้าเขตอันตราย แล้วเรื่องความทนทานล่ะ Su สามสิบห้า ถูกออกแบบให้ใช้งานในสภาพอากาศรุนแรง ฐานบินที่ไม่สมบูรณ์ สนามบินห่างไกล มันคือเครื่องบินที่สะท้อนแนวคิด เอาตัวรอดในสภาพโหดร้าย F สิบห้า E X สะท้อนแนวคิดความแม่นยำและระบบสนับสนุน มันอาจต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ดี แต่เมื่อได้การสนับสนุนเต็มรูปแบบ มันจะทำงานเหมือนฟันเฟืองในระบบที่สมบูรณ์ และอย่าลืมปัจจัยมนุษย์ ห้องนักบินของ Su สามสิบห้า ถูกปรับปรุงทันสมัย จอแสดงผลดิจิตอล ระบบช่วยนักบิน แต่มันยังคงเน้นการควบคุมเชิงกายภาพ นักบินยังต้องรู้สึกเครื่องบิน F สิบห้า E X มีห้องนักบินแบบ Glass Cockpit รุ่นใหม่ จอขนาดใหญ่ การจัดการข้อมูลแบบบูรณาการ มันลดภาระนักบิน ให้เขาโฟกัสกับการตัดสินใจมากกว่าการควบคุมรายละเอียด นี่คือความแตกต่างเชิงปรัชญาอีกครั้ง หนึ่งคือสัตว์ปีกที่นักบินต้องกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว อีกหนึ่งคือระบบอาวุธอัจฉริยะ ที่นักบินเป็นผู้บัญชาการยุทธศาสตร์จากศูนย์กลางข้อมูล ในชุดถัดไป เราจะพาคุณไปยังบทสรุปเชิงยุทธศาสตร์ ถ้าเกิดสงครามจริงระหว่างสองขั้วอำนาจ บทบาทของสองลำนี้จะอยู่ตรงไหนในสนามรบขนาดใหญ่ และบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครหมุนได้แคบกว่า แต่อยู่ที่ว่าใครอยู่ในระบบที่เหนือกว่า เตรียมตัวให้พร้อม เพราะศึกครั้งต่อไปจะไม่ใช่การดวลของเครื่องบิน แต่มันคือการดวลของสองปรัชญาการทำสงคราม
คราวนี้เราจะไม่มองแค่ตัวเครื่อง เราจะมองระบบสงครามทั้งผืนฟ้า และตำแหน่งของสองลำนี้ในเกมที่ใหญ่กว่าพวกมันหลายเท่า ลองจินตนาการสงครามเต็มรูปแบบ ไม่ใช่การดวลตัวต่อตัว แต่เป็นเครือข่ายของเรดาร์ภาคพื้น เครื่องบินเตือนไวล่วงหน้า ดาวเทียม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ สงครามไซเบอร์ และการรบกวนสัญญาณอย่างต่อเนื่อง ในฉากแบบนี้ Su-35 ไม่ได้บินเดี่ยว มันอยู่ภายใต้ร่มเงาของระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้น แบตเตอรี่ขีปนาวุธระยะไกล เรดาร์ตรวจจับไกลระดับร้อยกิโลเมตร มันคือดาบที่บินอยู่เหนือโลก จุดแข็งของมันคือพิสัยไกล เชื้อเพลิงมาก ความสามารถลาดตระเวนในพื้นที่กว้าง มันสามารถทำหน้าที่คุ้มกัน คุมโซน บีบพื้นที่ศัตรูไม่ให้กล้าเข้ามา แต่ในอีกฝั่งหนึ่ง F สิบห้า E X ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อยืนเดี่ยวหน้าป้อม มันคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายโจมตีเชิงรุก มันสามารถทำงานร่วมกับเครื่องล่องหนแนวหน้า รับข้อมูลเป้าหมายจากแพลตฟอร์มอื่น ยิงอาวุธจากระยะปลอดภัย มันคือคลังอาวุธลอยฟ้าที่อาจไม่ต้องเห็นศัตรูด้วยตาตัวเองเลย ความน่าขนลุกอยู่ตรงนี้ ในสงครามยุคใหม่ บางครั้งเครื่องบินไม่ได้ยิงสิ่งที่มันตรวจจับเอง มันยิงตามข้อมูลที่ส่งมาจากอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง อาจห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร นั่นหมายความว่า นักบินอาจกดปุ่มยิงใส่เป้าหมาย ที่เขาไม่เคยเห็น และอาจไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนตรวจพบก่อน นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากการต่อสู้ของมนุษย์ ไปสู่การต่อสู้ของระบบ มาดูด้านจิตวิทยา Su สามสิบห้า มีภาพลักษณ์ของพลังดิบ การบินโชว์ท่าพลิกสุดคล่น สร้างแรงกดดันทางจิตใจในระยะประชิด มันทำให้คู่ต่อสู้รู้ว่า ถ้าเกมลากเข้าใกล้ ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นทันที F สิบห้า E X มีภาพลักษณ์ของความแม่นยำและการสนับสนุนเต็มระบบ มันไม่ได้ข่มด้วยท่าทาง แต่มันข่มด้วยข้อมูล ศัตรูอาจรู้ตัวอีกที ตอนที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแล้ว ความกลัวสองแบบแตกต่างกัน แบบหนึ่งคือความกลัวการเผชิญหน้าโดยตรง อีกแบบคือความกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น ทีนี้ลองคิดในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ถ้าเครือข่ายถูกรบกวน ถ้าระบบสื่อสารถูกตัดขาด ถ้าเครื่องเตือนไว้ล่วงหน้าถูกทำลาย เกมจะย้อนกลับไปที่พื้นฐาน ใครมีเรดาร์ของตัวเองที่พลังพลัง ใครมีพิสัยไกลกว่า ใครมีความทนทานมากกว่า ในบริบทนั้น Su สามสิบห้า อาจมีพื้นที่ของมัน แต่ถ้าเครือข่ายยังคงทำงาน ถ้าการประสานข้อมูลยังคงสมบูรณ์ F สิบห้า E X จะกลายเป็นกำลังขยายของทั้งระบบ มันอาจไม่ใช่ผู้ล่าที่เร็วที่สุด แต่เป็นส่วนหนึ่งของฝูงที่ประสานงานกันอย่างแม่นยำ และนี่คือคำถามที่ลึกกว่าสเปคใด ๆ สงครามอนาคตจะพึ่งพาความเก่งของลำเดียว หรือความเหนือกว่าของทั้งระบบ
Su สามสิบห้า คือภาพแทนของนักรบที่พึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวสูง F สิบห้า E X คือภาพแทนของนักรบที่ยืนอยู่ในเครือข่ายที่ซับซ้อน ในความเงียบของท้องฟ้า ก่อนการยิงครั้งแรก ก่อนสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น คำตอบอาจถูกตัดสินไปแล้ว ไม่ใช่ที่ปลายปีก แต่ที่สถาปัตยกรรมของระบบรอบตัวมัน ในชุดสุดท้าย เราจะปิดฉากด้วยมุมมองที่ลึกที่สุด ถ้าโลกกำลังเข้าสู่ยุคเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า และ หก ตำแหน่งของสองลำนี้จะอยู่ตรงไหน และมันกำลังจะกลายเป็นสะพาน หรือกำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ศึกยังไม่จบ มันกำลังเปลี่ยนรูปแบบอย่างเงียบงาบ เครื่องบินก่อไฟ
ถ้าเรามองย้อนกลับไป Su สามสิบห้า คือยอดวิวัฒนาการของเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า มันคือการขัดเกลาความคล่องตัว พลังเครื่องยนต์ และเรดาร์ให้สุดทาง F สิบห้า E X คือการยกระดับโครงสร้างคลาสสิก เติมเต็มด้วยระบบดิจิทัล เครือข่ายข้อมูล และความสามารถบรรทุกอาวุธมหาศาล ทั้งสองลำคือ บทสรุปที่สมบูรณ์แบบของยุคหนึ่ง แต่คำถามที่ทำให้ขนลุกคือ ยุคนั้นกำลังจะผ่านไปหรือไม่ โลกกำลังเข้าสู่ยุคของเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ ยุคของการหลอมรวมข้อมูล ยุคของปัญญาประดิษฐ์ช่วยตัดสินใจ ยุคของโดรนฝูงบินที่ทำงานร่วมกับนักบิน สนามบอรอบกำลังเปลี่ยนจากการเห็นก่อน ยิงก่อน ไปสู่การตรวจจับโดยไม่ถูกตรวจจับ ในสมรภูมิแบบนั้น ลำที่มีพลังดิบอาจไม่เพียงพอ ลำที่มีเรดาร์ทรงพลังอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย คำถามจะกลายเป็นว่า ใครมองเห็นโดยไม่ถูกมองเห็น ใครเชื่อมต่อข้อมูลได้ลึกกว่า ใครควบคุมโดรนประกบได้แม่นยำกว่า ลองจินตนาการภาพอนาคต เครื่องบินล่องหนบินนำหน้า ตรวจจับเป้าหมายโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว ส่งข้อมูลกลับมาหาเครื่องบรรทุกอาวุธหนักที่อยู่ด้านหลัง F สิบห้า E X ในบริบทนั้น อาจกลายเป็นแพลตฟอร์มยิงระยะไกล ทำงานเป็นคลังอาวุธเครือข่าย Su สามสิบห้า ในบริบทนั้น อาจต้องเผชิญกับศัตรูที่มันมองไม่เห็น ก่อนที่เรดาร์กำลังสูงของมันจะมีโอกาสแสดงพลัง นี่ไม่ใช่คำตัดสินว่าใครดีกว่า แต่คือการตั้งคำถามว่า อนาคตจะให้คุณค่ากับอะไร และในความเงียบของท้องฟ้ายามค่ำคืน นักบินทั้งสองฝ่ายอาจรู้ดีว่า ยุคของการดวลตัวต่อตัวกำลังเลือนหายไป พวกเขาอาจเป็นรุ่นสุดท้ายของนักรบที่ยังรู้สึกถึงแรงจีด้วยร่างกาย ยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำรามเป็นจังหวะหัวใจ
อนาคตอาจเป็นยุคที่การตัดสินใจบางส่วน ถูกส่งต่อให้ระบบอัตโนมัติ เมื่อถึงวันนั้นคำถามจะไม่ใช่ Su สามสิบห้า หรือ F สิบห้า E X ใครชนะ แต่จะเป็นประเทศไหนออกแบบระบบสงครามแห่งอนาคตได้ลึกกว่า ใครผสานมนุษย์กับเทคโนโลยีได้แนบเนียนกว่า และใครกล้าพอที่จะก้าวข้ามปรัชญาเดิมของตัวเอง นี่คือจุดที่เราต้องหยุดเพื่อมองไปข้างหน้า อี พี ถัดไป เราจะไม่หยุดที่รุ่น สี่จุดห้า อีกต่อไป เราจะเข้าสู่ยุคที่ ห้า ยุคที่ หก และแนวคิดใหม่ของการครองอากาศ เมื่อเครื่องบินรบไม่ได้เป็นเพียงลำหนึ่ง แต่เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายอัจฉริยะทั้งผืนฟ้า คำถามที่เราจะพาไปต่อคือ ในโลกที่มองไม่เห็นคือความได้เปรียบสูงสุด รัสเซียและสหรัฐกำลังเดินไปคนละทิศ หรือกำลังมุ่งสู่จุดเดียวกัน และบางทีศึกที่แท้จริงอาจไม่ใช่การชนกันของปีกเหล็ก แต่คือการปะทะกันของวิสัยทัศน์แห่งอนาคต พบกันใน อี พี ต่อไป เมื่อท้องฟ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป